สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับยี่สิบห้ากรกฎาคม สูตรเดิมนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันที่ยี่สิบสามบนออกสี่สี่ศูนย์ล่างศูนย์สี่ ก็มีเบิ้ลมีหามเข้ามานะครับ สูตรที่เราให้ไว้ที่เข้ามาก็จะมี เด่นบนล่างเข้าเลขสี่ สองตัวบนเข้ามาเป็นชุดรองนะครับศูนย์สี่ สองตัวล่างก็ชุดรองเหมือนกันนะครับศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นบน หลุดนะครับเด่นล่างก็หลุด ที่เข้ามาจะเป็นเด่นบนล่างนะครับเลขสี่ เลขสี่ตัวเดียวนะครับมาถึงสามหลัก หลักร้อยสิบบนแล้วก็หน่วยล่าง สองตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ เข้ามาเป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ ศูนย์สี่ ชุดรองเหมือนกันนะครับตัวเลขสีขาว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสู่ตัวเลขสถิติ วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบนเก้า หก เจ็ด เด่นล่าง เจ็ด แปด สี่ เด่นบนล่าง เก้า หก เจ็ด ก็จะใช้เลขเก้านะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบนใช้เลขเจ็ดจัดชุดวัดใจสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่างนะครับใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เอาแล้วสองงวดนะครับสูตรนี้ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ดนำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจสองตัวบนนะครับก็จะมีศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า หกเจ็ด แล้วก็หกเก้า กันเบิ้ล เก้าเก้า หก เจ็ดเจ็ด ต่อกันที่สองตัวล่าง ชุดวัดใจสองตัวล่าง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า สี่แปด แล้วก็เจ็ดแปด กันเบิ้ลนะครับล่าง เจ็ดเจ็ด แปดแปด สี่สี่ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เป็นสามตัวบน ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกันสองงวดจากสถิติย้อนหลัง มีเบิ้ลมีหามนะครับหนึ่งงวดงวดล่าสุดนะครับ เราไม่ใช้นะเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบน หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า นำทั้งห้าเลขมาวินจะเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ก็ได้สามตัวโต๊ดนะครับทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับยี่สิบห้า กรกฎาคมก็ไปสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไปได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ